ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่ 2 ค่ะ พูดถึงอิตาลีนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเผชิญปัญหาสภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างย่ำแย่ทีเดียวหรือว่าย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขาเลยค่ะตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้ค่ะ
ครับ
มีจำนวนผู้คนที่ตกงานที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยกว่า 6,500,000 คน และหลายคนนะคะในจำนวนนี้บางคนบอกว่ารองานสมัครงานไปไม่มีโอกาสทำงานสักที พวกเขาก็เลยตัดสินใจค่ะ หันมาประกอบอาชีพเป็นศิลปินข้างถนน เป็นศิลปินอิสระ แล้วก็มาแสดงความสามารถบนท้องถนนแลกกับเงินค่ะ
อืมครับโดยเฉพาะในกรุงโรมนะครับเมืองหลวงของอิตาลีเนี่ยมีคนหนุ่มสาวเนี่ยหันมายึดอาชีพเป็น
อืม
ศิลปินริมทางนี้นะครับมากมายหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับแล้วพวกเขาก็บอกด้วยนะครับว่าพอลองมาเป็นเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะแค่ยังชีพนะครับแต่ปรากฏว่ารายได้เนี่ยเยอะกว่าพวกใส่สูทผูกไททำงานในออฟฟิศอีกต่างหากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับ
การแสดงของศิลปินข้างถนนคนนี้นะคะ คงจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่น้อยเลย เพราะว่าลีลาของเขานี่ฝึกซ้อมมาอย่างดีค่ะ เหมือนกับไมเคิลแจ็กสันตัวจริงเกือบจะทุกประการ ความจริงแล้วค่ะ ศิลปินคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวอิตาลีแท้ๆเลย ชื่อว่าเอมิเลียโน ฟิอาซีค่ะ ก็ชื่นชอบราชาเพลงป๊อปมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พยายามที่จะฝึกซ้อมท่าเต้น รวมถึงวิธีการร้องเพลงให้เหมือนต้นฉบับทุกอย่างด้วยค่ะ
อืมครับสำหรับเวทีหรือว่าออฟฟิศของพ่อหนุ่มคนนี้นะครับก็ไม่ใช่ที่ไหนคือจัตุรัสใหญ่กลางเมืองกลางกรุงโรมนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับศิลปินข้างถนนคนอื่นๆซึ่งทุกวันเนี่ยก็จะมีคนทั้งชาวอิตาลีเองนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมากแล้วก็รายได้ของพวกเขาเนี่ยก็มาจากคนกลุ่มนี้นี่เองนะครับดังนั้นศิลปินข้างถนนอย่างฟีแอ็กซี่จึงต้องสร้างจุดเด่นเพื่อดึงดูดความสนใจ
อืม ค่ะ อือฮึ
จากคนรอบข้างให้มากที่สุดครับ
อือฮึ เขาบอกว่าคนในวัยเดียวกับเขานะคะตกงานแทบทั้งหมดเลย คือไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครรับ สุดท้ายเขาเลยตัดสินใจหารายได้ด้วยวิธีนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
แม้ว่าจะไม่มีประกันสุขภาพหรือว่าไม่มีสวัสดิการใดๆ แต่ว่าทุกเดือนค่ะเขาก็สามารถหาเงินได้กว่า 30,000 บาทนะเพื่อที่จะดูแลครอบครัว ดีกว่าฝากความหวังไว้กับบริษัทต่างๆ ที่ก็ไม่มีใครรับประกันได้ค่ะว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจะต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจได้อีกนานแค่ไหนค่ะ
อืม อืมครับศิลปินคนนี้ยังเสริมด้วยนะครับว่าถ้าลูกชายของเขาโตขึ้นและอยากจะประกอบอาชีพการงานดีๆนะครับเขาก็จะส่งลูกชายไปยังต่างประเทศเพราะว่าในอิตาลีตอนนี้แทบจะไม่มีความหวังใดๆหลงเหลืออยู่แล้วนะครับใครที่มีทุนทรัพย์ก็ทยอยเดินทางไปหาอนาคตที่ถือว่าสดใสกว่าในประเทศต่างๆแทบทั้งนั้นเลยครับตอนนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะมาดูในกรุงโรมค่ะมีศิลปินข้างถนนที่เขาต้องจดทะเบียนอย่างถูกต้องค่ะมีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย 187 รายเท่านั้น แต่ว่าศิลปินคนไหนนะคะที่ไม่ได้จดทะเบียนก็ถือว่าผิดกฎหมายไป ส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นศิลปินเร่ร่อนชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาอิตาลีในช่วงนี้หรือว่าช่วงฤดูร้อนนั่นเอง
ครับ
แต่ว่าศิลปินเหล่านี้เขาต้องระวังค่ะ เพราะถ้าตำรวจเนี่ยเกิดเดินตรวจบ้านตรวจเมืองแล้วก็มาสุ่มตรวจใบอนุญาตของพวกเขา เกิดไม่มีเนี่ยก็ถูกปรับ พวกเขาถ้าเจอตำรวจก็ต้องรีบขนของแล้วก็หนีทันทีค่ะ
อืมครับสำหรับกลยุทธ์หรือว่า เคล็ดลับในการดึงดูดความสนใจของศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างบางคนก็ลงทุนแต่งตัวแต่งหน้าให้เหมือนกับเป็นรูปปั้นนะครับเพื่อมายืนโพสท่าสวยๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายรูปกัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
โดยเก็บค่าถ่ายรูปเป็นเงินตั้งแต่200ไปจนถึง1,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับความสมจริงสมจังนั่นเองขณะที่บางรายเตรียมการแสดงไว้
ค่ะ
มากมาย เลยนะครับ
Come artisti di strada Roma è una bellissima città,
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นมายากลหรือว่าการ แสดงโลดโผนต่างๆ
ma non perché
ค่ะหนึ่ง ในศิลปินเจ้าถิ่นอีกคนหนึ่งนะคะก็คือเธอคนนี้ค่ะมาเรียกรา
si leggono sui libri di storia o sulle riviste. Roma è veramente una città molto bella, molto
ซีฟิโอรี ค่ะหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในนามว่า Bubble Lady เป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยเธอให้ความคิดเห็นค่ะว่ากรุงโรมเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงาม
grande, spaziosa. I romani hanno questa inventiva popolare, queste pacche sulle spalle, questo
แล้วก็เป็นเมืองสำหรับศิลปินข้างถนนแท้จริง และ ตอนนี้ค่ะเธอรวมถึงเพื่อนๆศิลปินเนี่ยก็
ครับ
tutti ci conoscono per strada, il popolo romano ama tanto gli artisti di strada.
รวมกลุ่ม กันพยายามจะ เรียกร้องสิทธิของ ศิลปินอิสระค่ะให้มาแสดงความสามารถบนท้องถนนแบบ
Roma è stato il primo villaggio che si è iniziato a fare arti a cappello.
นี้ โดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์ให้กับรัฐบาล ในแคมเปญนะคะที่ชื่อว่า Street Free for All เพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนค่ะ โดยเธอบอกว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะช่วยเหลือคือสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วจะมาให้จดทะเบียนจ่ายเงินทุกคนก็คงไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
อืม อืมครับแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นอาชีพที่ดูเหมือนว่าจะไม่มั่นคงนะครับแต่เทียบกับรายได้แล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในช่วง
อือฮึ ใช่ค่ะ
วิกฤตหรือว่าช่วงเวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถจะเลือกงานได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ ความจริงแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลของกรุงโรมซะอีกนะคะ เพราะว่ามีศิลปินแบบนี้ออกมาสร้างสีสันดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวมากขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับ
ช่วงนี้พักอีกสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสีสันค่ะ